สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วกับ Learn English Together เรามาเรียนภาษาอังกฤษด้วยกันนะคะ ในคลิปที่แล้วเราสอนวิธีการพูดขอบคุณว่านอกเหนือจาก Thank you ก็มีวิธีอื่นๆอีกที่เราจะพูดขอบคุณได้เป็นภาษาอังกฤษ มาคราวนี้นะคะเราจะพูดถึงวิธีการตอบรับคำขอบคุณ เมื่อเราไปทำอะไรให้เขา แล้วเขาก็ตอบเรามาว่า Thank you เราจะสามารถตอบเขากลับไปเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรได้บ้าง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะกับคำแรกนะคะ นั่นก็คือ You're welcome. You're welcome. You're นะคะ อย่าลืมออกเสียงตัว r ข้างหลังนะคะ เพราะว่าคำนี้มันลดรูปมาจาก you are you are พอพูดรวบกันก็เป็น you're นะคะ You're welcome ถ้าจะแปลเป็นไทยก็คงมีความหมายว่า ด้วยความยินดี คำนี้มักจะได้ยินบ่อยนะคะ ถ้านึกอะไรไม่ออกก็ you're welcome บางทีเราก็ได้ยินสั้นๆนะคะว่า welcome นะคะ Thank you welcome welcome ในที่นี้ไม่ได้แปลว่ายินดีต้อนรับ แต่จะหมายถึงด้วยความยินดีในบริบทนี้นะคะ หรือเราจะใส่ very ไปก็ได้ค่ะ จะกลายเป็น you're very welcome. You're very welcome ก็เน้นคำว่า very นะคะ เพราะว่าเราเติมมันเข้าไป very ก็แปลว่ามากใช่ไหมคะ ในที่นี้ก็จะหมายถึงด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง You're very welcome. ต่อมานะคะก็คือ no problem. No problem หมายถึงไม่มีปัญหา เป็นคำสุภาพนะคะ สามารถใช้ได้ เมื่อมีคนมาขอโทษเรา เราก็ตอบว่า no problem ได้เช่นกัน ได้ทั้งมีคนมา thank you หรือว่า I'm sorry สังเกตนะคะว่า problem ในที่นี้ไม่มี s ไม่ใช่ no problems นะคะ เป็น no problem และต่อมาค่ะนั่นก็คือ no worries. No worries. No worries. Worry นะคะ หมายถึงไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดมาก แล้วก็อย่าลืมเติม s ข้างหลังนะคะ worries นะคะ เสียง s ใส่เข้าไปนะคะ สังเกตว่า no problem จะไม่มี s แต่ว่า no worries มี s นะคะ และต่อมาก็คือ don't mention it.
หมายถึงไม่ต้องไปพูดถึง mention แปลว่าพูดถึงนะคะ พอบอกว่า don't mention it ก็หมายถึงไม่ต้องไปพูดถึงมันหรอกเรื่องแค่นี้เองนะคะ และตรง mention it นะคะ ก็เพื่อความชัดเป๊ะเนาะเราก็จะ blend เสียงค่ะ เสียง n ท้ายคำว่า mention แล้วก็ it นะคะ เสียง e ตัว i มันก็จะไม่เป็น mention it เราก็จะ blend รวบๆ ก็จะได้ยินเป็น don't mention it like it don't mention it ประมาณนี้นะคะ เอาละและคำต่อมาค่ะ It's my pleasure. It's my pleasure หรือว่าจะพูดสั้นๆแค่ my pleasure ก็ได้นะคะ คำนี้แสดงความสุภาพมากเลยนะคะ หมายความว่า เรามีความสุขที่เราได้ช่วยเขาก็เหมือนด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งมากๆเลย ก็จะสุภาพมากกว่า you're welcome นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดอยากให้เป๊ะมากขึ้นเนี่ยตามหลักแล้ว ตรงเสียงตัว s เนี่ยมันจะเป็นเสียงตัว sh แบบสั่นๆนะคะ เป็นแบบ my pleasure นะคะ ไม่ใช่ my pleasure ตรง sure เนี่ยเสียงจะสั่นนิดนึงในลำคอ my pleasure ประมาณนี้ อ่ะ ต่อมาค่ะ นั่นก็คือ anytime anytime ก็เหมือนกับว่า เออ เมื่อไหร่ก็ได้ เราก็ช่วยเหลือได้ตลอดแหละ พอมีคนบอกเราว่า thank you เราก็ตอบ anytime เมื่อไหร่ก็ได้ เนาะ และคำต่อมาค่ะ glad to help glad to help glad แปลว่า ดีใจ นะคะ ในที่นี้ก็หมายถึง ดีใจที่ได้ช่วย Thank you glad to help ก็ตอบได้นะคะ และคำนี้ค่ะ not at all not at all ก็เหมือนกับว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ สบายมากเลยช่วยได้อยู่แล้ว not at all blend เสียงอีกแล้วค่ะ เป็น not at all นะคะ เวลาเราพูดรวบๆใช่ไหมคะ เราก็จะไม่ได้ยินเสียงเออเสียงตัว A เนาะ มันก็จะเป็น not at all not at all ก็ลองฝึกกันดูนะคะ คำที่ เก้า แล้วค่ะ เป็นภาษาพูดนะคะ That's alright That's alright blend เสียงอีกแล้วเนาะ เป็น alright เนาะ That's alright และก็คำที่ สิบ นะคะ It's alright ก็ it's alright หรือว่า that's alright ก็เหมือนกันเนาะแปลว่า เออ ไม่เป็นไร ไม่ได้คิดอะไร ถ้ามีคนมาขอโทษเรามา I'm sorry เราก็ใช้ it's alright หรือว่า that's alright ได้เหมือนกัน อย่าลืม blend เสียงเนาะ It's alright that's alright คำต่อมาค่ะนั่นก็คือ sure หลายๆคนยังไม่ทราบนะคะว่าจะตอบ thank you ว่า sure ได้ ในที่นี้นะคะก็เป็นภาษาพูดแบบภาษาอังกฤษแบบอเมริกัน thank you sure นะคะ หรือจะพูดให้ยาวขึ้นนิดนึงก็ได้เนาะว่า sure thing นะคะ sure thing และสุดท้ายค่ะยาวนิดนึงและเป็นคำที่เออเลิศมากๆเลย <laughs> นำเสนอมากๆ นั่นก็คือ always a pleasure never a chore เดี๋ยวออกเสียงไปด้วยกันอีกทีนึงเนาะ Always a pleasure never a chore chore แปลว่างาน งานบ้านหรืองานที่ได้รับมอบหมายประมาณนี้นะคะ ดังนั้นทั้งประโยคนี้เนี่ยรวมๆกันก็จะประมาณว่า ยินดีเสมอไม่ได้เป็นภาระไม่ได้เป็นงานการรบกวนอะไรเลย ก็แบบพระเอกมานะคะเวลาที่มีคนมา thank you แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้เป็นภาระอะไรเลย ก็ตอบอันนี้ไปได้เนาะใช้ในโอกาสพิเศษ เป็นยังไงกันบ้างคะก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ได้รับความรู้กันไปนะคะ จากคลิปนี้เป็นคลังความรู้ไว้เวลามีคนมาบอกว่า thank you เราก็จะได้เลือกคำเลือกประโยคไปใช้กันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและก็กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย